สถาบันวิชาการป้องกันประเทศได้มอบตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV ให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะ พลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศได้ทำการมอบตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV ให้กับโรงพยาบาลศิริราชโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิต วามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชเป็นผู้รับมอบ ซึ่งตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV นี้นะคะโรงเรียนช่างฝีมือฐานสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในการคิดค้นและประดิษฐ์นวัตกรรมขึ้นมา ตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV นั้นมีความกว้าง 300 เซนติเมตรยาว 300 เซนติเมตรและสูง 120 เซนติเมตรสามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งเตียงรถเข็นและอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นชุดป้องกันการติดเชื้อหรือ PPE หน้ากาก N95 ตลอดจนหน้ากากผ้าภายในตู้ฆ่าเชื้อมีหลอด UVC 16 หลอดค่ะซึ่งตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV นี้จะช่วยทำให้การทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น